สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพุธที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดสงขลาดังนี้ วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสิบสองนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี อำเภอหาดใหญ่ ในการนี้ได้พระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิ สี่ คน พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโทและปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยสงขลา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยรัตภูมิจังหวัดสงขลา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตนครศรีธรรมราชทุ่งใหญ่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตนครศรีธรรมราชไสใหญ่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตนครศรีธรรมราชขนอม และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตตรัง รวม สี่พันสองร้อยห้าสิบสอง คน โอกาสนี้ได้พระราชทานพระราโชวาทมีความสำคัญว่า การศึกษาในมหาวิทยาลัยนั้นมิได้เป็นการศึกษาเรียนรู้หลักวิชาแต่เพียงอย่างเดียว หากยังเป็นการฝึกฝนอบรมความคิด จิตใจ และความประพฤติปฏิบัติด้วย ผู้สำเร็จการศึกษาเป็นบัณฑิตจึงต้องมีพร้อมทั้งความรู้ทางวิชาการและคุณสมบัติอื่นๆอีกอย่างน้อย สี่ ประการ ประการแรกต้องมีวิจารณญาณอันละเอียดรอบคอบเที่ยงตรง มีเหตุผล สามารถพิจารณาแยกแยะและตัดสินเรื่องต่างๆ สิ่งต่างๆได้อย่างถูกต้อง ประการที่สองต้องมีความรับผิดชอบในหน้าที่ของตน โดยตั้งใจพยายามปฏิบัติหน้าที่ทั้งนั้นอย่างเต็มกำลังความสามารถ ด้วยความอุตสาหะและเอาใจใส่ จนบรรลุผลที่ดีที่เป็นประโยชน์ ประการที่สามต้องมีความคิดจิตใจที่หนักแน่นมั่นคงอยู่ในความดี เพื่อให้การประพฤติตนปฏิบัติงานเป็นไปในทางที่ถูกต้องสมควร ไม่เป็นไปในทางเสื่อมเสียหาย ประการที่สี่ต้องมีความอดทนเข้มแข็ง ไม่หวั่นไหวย่อท้อ แม้จะประสบปัญหาหรืออุปสรรคใดๆ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจณมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จังหวัดสงขลา เวลา สิบสองนาฬิกาสิบสองนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปีอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ในการนี้พระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน สี่ คน พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโทและปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย สงขลา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยรัตภูมิจังหวัดสงขลา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตนครศรีธรรมราชทุ่งใหญ่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตนครศรีธรรมราชสายใหญ่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตนครศรีธรรมราชขนอม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตตรังรวมทั้งสิ้น สี่พันสองร้อยห้าสิบสอง คน โอกาสนี้พระราชทานพระราชโอวาทเพื่อเป็นแนวทางแก่บัณฑิตในการประพฤติตนและการปฏิบัติงานใจความสำคัญตอนหนึ่งดังนี้ การศึกษาในมหาวิทยาลัยนั้นมิได้เป็นการศึกษาเรียนรู้หลักวิชาแต่เพียงอย่างเดียวหากยังเป็นการฝึกฝนอบรมความคิดจิตใจและความประพฤติปฏิบัติด้วยผู้สำเร็จการศึกษาเป็นบัณฑิตจึงต้องมีพร้อมทั้งความรู้ทางวิชาการและคุณสมบัติอื่นๆอีกอย่างน้อยสี่ประการประการแรกต้องมีวิจารณญาณอันละเอียดรอบคอบเที่ยงตรงมีเหตุผลสามารถพิจารณาแยกแยะและตัดสินเรื่องต่างๆสิ่งต่างๆได้อย่างถูกต้อง ประการที่สองต้องมีความรับผิดชอบในหน้าที่ของตนโดยตั้งใจพยายามปฏิบัติหน้าที่ทั้งนั้นอย่างเต็มกำลังความสามารถด้วยความอุตสาหะและเอาใจใส่จนบรรลุผลที่ดีเป็นประโยชน์ ประการที่สามต้องมีความคิดจิตใจที่หนักแน่นมั่นคงอยู่ในความดีเพื่อให้การประพฤติตนปฏิบัติงานเป็นไปในทางที่ถูกต้องสมควรไม่เป็นไปในทางเสื่อมเสียหายประการที่สี่ต้องมีความอดทนเข้มแข็งไม่หวั่นไหวย่อท้อแม้จะประสบปัญหาหรืออุปสรรคใดๆ
นิตยาเพชรชำนิปัตมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับช่วงนี้ชมข่าวในพระราชสำนักกับคุณปาจารีสวนสินพงษ์และผมกันตชาติเกษมสันต์ณอยุธยาครับ
ค่ะ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจวันนี้ดังนี้ วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสิบสองนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปีอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในการนี้พระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน สี่ คนพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโทและปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยรวมจำนวนทั้งสิ้น สี่พันสองร้อยห้าสิบสอง คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทเพื่อเป็นแนวทางแก่บัณฑิตในการประพฤติตนและการปฏิบัติงานมีใจความสำคัญตอนหนึ่งดังนี้ ผู้สำเร็จการศึกษาเป็นบัณฑิตจึงต้องมีความพร้อมทั้งความรู้ทางวิชาการและคุณสมบัติอื่นๆอีกอย่างน้อยสี่ประการประการแรกต้องมีวิจารณญาณอันละเอียดรอบคอบเที่ยงตรงมีเหตุผลสามารถพิจารณาแยกแยะและตัดสินเรื่องต่างๆสิ่งต่างๆได้อย่างถูกต้องประการที่สองต้องมีความรับผิดชอบในหน้าที่ของตนโดยตั้งใจพยายามปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถด้วยความอุตสาหะและเอาใจใส่จนบรรลุผลที่ดีที่เป็นประโยชน์ประการที่สามต้องมีความคิดจิตใจที่หนักแน่นมั่นคงอยู่ในความดีเพื่อให้การประพฤติตนปฏิบัติงานเป็นไปในทางที่ถูกต้องสมควรไม่เป็นไปในทางที่เสื่อมเสียหายประการที่สี่ต้องมีความอดทนเข้มแข็งไม่หวั่นไหวย่อท้อแม้จะประสบปัญหาหรืออุปสรรคใดๆ
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสิบสองนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์ สี่ คน และมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทและตรี จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยสงขลา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยรัตภูมิ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตนครศรีธรรมราชทุ่งใหญ่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตนครศรีธรรมราชสายใหญ่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตนครศรีธรรมราชขนอม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตตรัง เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจำนวน สี่พัน สองร้อยห้าสิบสอง คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความโดยสรุปว่าการศึกษาในมหาวิทยาลัยไม่ได้เป็นการเรียนรู้หลักวิชาเพียงอย่างเดียว หากยังฝึกฝนอบรมความคิดจิตใจและความประพฤติด้วย ผู้เป็นบัณฑิตจึงต้องมีพร้อมทั้งความรู้วิชาการและคุณสมบัติอื่นอีก อย่างน้อยสี่ประการ ประการแรกต้องมีวิจารณญาณอันละเอียดรอบคอบเที่ยงตรงมีเหตุผล สามารถแยกแยะและตัดสินเรื่องต่างๆได้อย่างถูกต้องประการที่สองต้องรับผิดชอบในหน้าที่ โดยตั้งใจปฏิบัติอย่างเต็มกำลังด้วยความอุตสาหะเอาใจใส่จนบรรลุผลที่ดี ประการที่สามต้องมีความคิดจิตใจที่หนักแน่นมั่นคงอยู่ในความดี เพื่อให้การประพฤติตนปฏิบัติงานเป็นไปในทางที่ถูกต้อง ไม่เสื่อมเสียหาย ประการที่สี่ต้องอดทนเข้มแข็ง ไม่หวั่นไหวย่อท้อ แม้จะประสบปัญหาหรืออุปสรรคใดๆ
อาทิตาสุกเกษม
สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพุธที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดสงขลา เวลา สิบสองนาฬิกาสิบสองนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาโดยมีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์จำนวน สี่ คน มีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโทและปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยสงขลา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยรัตภูมิจังหวัดสงขลา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตนครศรีธรรมราชทุ่งใหญ่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตนครศรีธรรมราชสายใหญ่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตนครศรีธรรมราชขนอมและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตตรังเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวมจำนวน สี่พันสองร้อยห้าสิบสอง คน โอกาสนี้ได้พระราชทานพระราโชวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่าการศึกษาในมหาวิทยาลัยนั้นมิได้เป็นการศึกษาเรียนรู้หลักวิชาแต่เพียงอย่างเดียวหากยังเป็นการฝึกฝนอบรมความคิดจิตใจและความประพฤติปฏิบัติด้วยผู้สำเร็จการศึกษาเป็นบัณฑิตจึงต้องมีพร้อมทั้งความรู้ทางวิชาการและคุณสมบัติอื่นๆอีกอย่างน้อยสี่ประการ ประการแรกต้องมีวิจารณญาณอันละเอียดรอบคอบเที่ยงตรงมีเหตุผลสามารถพิจารณาแยกแยะและตัดสินเรื่องต่างๆสิ่งต่างๆได้อย่างถูกต้อง ประการที่สองต้องมีความรับผิดชอบในหน้าที่ของตนโดยตั้งใจพยายามปฏิบัติหน้าที่ทั้งนั้นอย่างเต็มกำลังความสามารถด้วยความอุตสาหะและเอาใจใส่จนบรรลุผลที่ดีเป็นประโยชน์ประการที่สามต้องมีความคิดจิตใจที่หนักแน่นมั่นคงอยู่ในความดีเพื่อให้การประพฤติตนปฏิบัติงานเป็นไปในทางที่ถูกต้องสมควรไม่เป็นไปในทางเสื่อมเสียหายประการที่สี่ต้องมีความอดทนเข้มแข็งไม่หวั่นไหวย่อท้อแม้จะประสบปัญหาหรืออุปสรรคใดๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับข่าวภาคค่ำช่วงที่สองของช่องเจ็ดสีนะคะช่วงนี้เชิญชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จังหวัดสงขลาเวลา สิบสองนาฬิกาสิบสองนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในการนี้พระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน สี่ คน และปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโทและปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยสงขลามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยรัตภูมิจังหวัดสงขลามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตนครศรีธรรมราชทุ่งใหญ่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตนครศรีธรรมราชสายใหญ่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตนครศรีธรรมราชขนอมและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตตรังรวม สี่พันสองร้อยห้าสิบสอง คนโอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทเพื่อเป็นแนวทางแก่บัณฑิตในการประพฤติตนและปฏิบัติงานมีใจความสำคัญตอนหนึ่งดังนี้การศึกษาในมหาวิทยาลัยนั้นมิได้เป็นการศึกษาเรียนรู้หลักวิชาแต่เพียงอย่างเดียวหากยังเป็นการฝึกฝนอบรมความคิดจิตใจและความประพฤติปฏิบัติด้วยผู้สำเร็จการศึกษาเป็นบัณฑิตจึงต้องมีพร้อมทั้งความรู้ทางวิชาการและคุณสมบัติอื่นๆอีกอย่างน้อยสี่ประการประการแรกต้องมีวิจารณญาณอันละเอียดครบรอบคอบเที่ยงตรงมีเหตุผลสามารถพิจารณาแยกแยะและตัดสินเรื่องต่างๆสิ่งต่างๆได้อย่างถูกต้องประการที่สองต้องมีความรับผิดชอบในหน้าที่ของตนโดยตั้งใจพยายามปฏิบัติหน้าที่ทั้งนั้นอย่างเต็มกำลังความสามารถด้วยความอุตสาหะและเอาใจใส่จนบรรลุผลที่ดีที่เป็นประโยชน์ประการที่สามต้องมีความคิดจิตใจที่หนักแน่นมั่นคงอยู่ในความดีเพื่อให้การประพฤติตนปฏิบัติงานเป็นไปในทางที่ถูกต้องสมควรไม่เป็นไปในทางเสื่อมเสียหายประการที่สี่ต้องมีความอดทนเข้มแข็งไม่หวั่นไหวย่อท้อแม้จะประสบปัญหาหรืออุปสรรคใดๆ